ครับผม
ครับขอบคุณมาก
มีอะไรจะพูดไหมครับคุณหมอ
ก็ อ่าขอบคุณมากๆครับก็อ่า เงินบริจาคนี้ทางเราก็จะเอาเข้าสถานพยาบาลเพื่อช่วยเหลือช้างนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ที่อ่าเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ก็พบกับเรานะครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ อะไรแม่ควาน
ค่ะเรามาสนับสนุนนะคะ สถานพยาบาลช้างของทางโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับผม ก็
เป็น คะแนนที่พ่อพ่อแม่แม่
คะแนน
เอฟ ซี นะคะ
เอฟ ซี
ท่านได้สนับสนุน ช่วยทำบุญนะคะ ให้กับพ่อพลายสักใบ
พ่อพลายสักใบนะครับ
ก็เราทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คะแนนส่วนที่เหลือเราก็จะ มอบสนับสนุนให้กับทางโครงการนะคะ
โครงการครับผม
ครับ
จำนวน สองพันคะแนนนะคะ
สองพันคะแนนนะครับ
ให้คุณหมอนัทเป็นผู้รับมอบนะคะ
ครับผมขอบคุณคัรับ
คร บ
เราต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครับผม
ครับ
มีอะไรจะพูดไหมครับคุณหมอ
ขอบคุณมาก ก็ อ่าขอบคุณมากๆครับก็อ่า เงินบริจาคนี้ทางเราก็จะเอาเข้าสถานพยาบาลเพื่อช่วยเหลือช้างนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ที่อ่าเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับทั้งค่าเวชภัณฑ์ค่าอาหารต่างๆนะครับขอบคุณมากๆครับที่ช่วยดูแลช้างของเราต่อไปขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
มากๆครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ครับผม ต่อจากโรงพยาบาลนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่เข้ามารับชมช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายสักใบนะคะ
ครับผมก็วันนี้เรามีคะแนน
เรา เรามาหาคุณตานะคะ
ตาครับผม
คุณตาแล้วก็มาเยี่ยมพ่อพลายสมคิดนะคะ ก็วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่พิมพ์ชนกนะคะ จากประเทศ
สวิต
สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ครับผมสวิตเซอร์แลนด์
ก็วันนี้ก็คุณพี่พิมพ์บอกว่าอยากให้ช่องกวยเจียงเรามามอบคะแนนให้กับคุณตานะคะ เพื่อ ซื้อ
ครับ ซื้อของ
อาหารการกินนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ
ของใช้ตั้ง ครับผม
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะยับอยู่ทึนลุงยับอยู่ทึน
ไปดูพี่สมคิดรอเลยค่ะ
วันนี้อาบน้ำเร็วแท้วันนี้นะ ฮะคุณคุณลุง
ดังแล้ว มืดฟ้ามืดฝนอยู่เนาะ
มืดฟ้ามืดฝน
เอาน้ำตองไว้ไหน
ไม่ไม่เห็นว่ามัน
ถุงข้อมั่งเลย
มันครึมครึมอยู่ เอาช้างมัดมัดแล้วอ๋อฟ้าสว่างจ้าดเลยโอ้
เออเนาะ โอ้ทำไมร่างกายทำไมดูแบบเปี้ยๆใส่ลุง
อ้วนไหม
อ้วนเลยเนาะอ้วนมากเลย
อ้วนเนี่ยน่าจะไกลดะมาบาเป็นไง
อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะคุณตาโอ้ ก็เป็นคะแนนนะคะ
นี่ ครับผม
ส่งถึงมือแล้วนะคะนี่ ขอให้คุณตาอวยพรให้
โอ้ยโอ้ยพอแล้วเนาะเนอะลุง
อวยพรยังไง
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อ๋อ
ก็อวยพรเราสุขภาพแข็งแรงหน่อย
เออ เออคือก็ไม่ได้บอก
ก็ขอให้
คุณตาเป็นคนพูดน้อยนะคะ
พูดน้อยนะครับพูดพูดไม่ค่อยเก่ง
อืม
ก็เดี๋ยวแม่ควานจะต่อพูดแทนนะคะ ก็
ครับผม
อืม
ก็วันนี้แม่ควานได้เอาคะแนนมาให้คุณตาถึงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
จำนวนห้าร้อยคะแนนนะคะ ก็ ขอบุญบารมีคชสารบารมีพ่อพลายสมคิดนะคะ
ครับผม
ปกปักรักษาพี่พิมพ์และครอบครัวให้สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ
นี่วิ่ง
ครับผม
ใช่ไหมคะคุณตา
ครับผม
อ่า
<laughs>
<laughs> พูดน้อยนะคะคุณตาพูดน้อย
คุณตาเป็นคนขี้อาย
พี่อาย วันนี้พลายสมคิดเราเข้าหลักแล้ว
เข้าหลักเร็วมากเลยวันนี้
วันนี้มาถ่ายไม่ทันเลยนะคะ
เออ
เออ
มันมัน
ก็ยังรอเหมือนเดิม
มองมองดูแล้วว่ามันกลัวมันฝน
อ๋อยังมันกลัวฝน
อ๋อ
อืม
คุณตาบอกกลัวฝน
พอเอามาแล้วก็สว่างจ้า
เข้าหลักเลย
เพราะว่า
สว่างจ้าเลยนะครับ มาดูฝั่งข้างๆหน่อย ตัวตัวยื้อบึ๊บเลยนะครับ เอฟ ซี
เป็นหนุ่มหล่อประจำช่องกวยเจียงอีกหนึ่งเชือกนะคะ
ครับผมเห็นงานยาวๆแล้วก็
คิดถึง
คิดถึง
คิดถึงพี่ใหญ่ของเราเนาะ
เนาะคุณตาคุณลุง
อืม
เขาไปสบายแล้วเนาะคุณลุง
ก็ไปสบายแล้ว
นี่ครับ
โอ
หล่อไหมครั้บ เอฟ ซี อือดูเนื้อตัว
ช้างที่หล่ออีกหนึ่งเชือกนะคะ
ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะดูแบบเต็มมากเลยเนาะตาเนาะ เนาะลุงเนาะ
เออยังเต็ม เต็มแต่ว่าเต็มก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่
อืม
มีรถว่าจะลดหญ้าเลย
รถทำไมปล่อยให้ตกมันเลยเลยเนาะ
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็จะเกี่ยวข้าวอีกมันก็
อืม
แล้วถ้าคุณตาไปเกี่ยวข้าวใครจะดูช้างให้คะ
อันนี้ก็ยังคิดดูอยู่
หรือจะเอากลับบ้านด้วย
หรือจะเอากลับบ้านหรือยังไงก็ไม่รู้
อ๋
<laughs> ต้องคิดดูก่อน
อ
ลองคิดดูก่อน
โอ้ยังไม่ถึงง่ายหรอกตา
บางที บางทีก็จะให้แต่เด็กไป
ค่ะ
นี่ออกพรรษาก็จะเกี่ยว
ทางนั้นเขาท่วมไหมคะทางบ้าน
เออ
เอาเอาน้ำที่ไหน
เอาน้ำถึงไหนจะท่วมแต่น้ำฝนไหม
อ๋อ
ทางทางนู้นไม่เหมือนทางเรานะครับ
รอแต่น้ำฝนอย่างเดียว
ค่ะ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปหาแม่ใหญ่ของเราเลยดีกว่า
อืม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีคุณตา
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับผม ต่อจากพ่อพลายสมคิดนะครับ ก็วันนี้เรามาหาแม่ใหญ่ของเรา นี่ครับ แม่ใหญ่ของเรา ไม่เจอกันนานเลยแม่ใหญ่ คิดถึง เพิ่ง โอ้เพิ่ง หัว เรื่องกินนี่ไม่ต้องบอกนะครับ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห ก็ฝนตก ฝนตกสองวัน สองวันนี้ก็จะดูแฉะหน่อยนะครับแฉะมากเลย ฝั่งทางนี้หน่อย โอ้ อีเนาะ โอ้บรรยากาศยามสี่โมงนะครับ บรรยากาศดี นี่ครับ ก็อาจจะดูแฉะหน่อยนะครับ ก็ฝนตกนะครับ ไม่อยากเรามีโรงอยู่นะครับมีโรงเราเราไม่ได้อยู่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็เรื่องกินนี่ไม่ต้องบอกนะครับเรื่องใหญ่มากเลย แม่ใหญ่ทองคูณ วัยสามสิบ ประมาณสามสิบห้าปีนะครับ หายหรือยังหายหรือยัง
อันนี้แม่แป้งหายหรือยังคะ
โอ้ ฝนตกครับแฉะมากเลย ว้า โอ้แปง โอ้แปงเสียงหน่อย โอ้ฝั่งนู้นเสียงดี เสียงดีมากเลย เอ๊ะ สมัยนะมองสมไอ้สมัยนะมองไอ้สมัยนะ แม่ ฝั่งนี้ก็น้องลำไย โอ้ไง
เชือกนี้นะคะเป็น สมาชิกของกวยเจียงเรานะคะ
ใช่ครับ ก็จะอยู่ฝั่งตรงแถวๆบ้าน น้องอุ้มบุญนะครับอยู่ติดๆกับน้องอุ้มบุญ
ได้ความนรนยังคะ
ไปตรงลาได้เลยบิบิ ว่า
แม่ลำไยก็จะเป็นลูกของ
ให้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 
พ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
นี่ครับ
ตัวนั้นด้วยเหรอคะ
นี่คือลูกพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับนี่ ก็สีผิว ดูดีนะครับสีผิวดีมากเลย ก็จะดูแฉะหน่อย อ่ะ คุณแม่การดาเออแฉะเลยครับคุณแม่การดา
นี่คือแม่น้อง คำแพงกับน้องแสนคำค่ะ ตัวเล็กจิ๋วหลิวเลย
แฉะมากเลยครับก็
แต่คุณแม่แข็งแรงนะคะ
ครับผม โอเค ก็วันนี้เรามาเยี่ยม ซุ้มของ
สี่สาว
สี่สาว สี่วัย
สมาชิกของกวยเจียงเรานะคะ
ครับผม
ก็ ตรงนี้จะมี ขายออนไลน์กันด้วยนะคะผลไม้ออนไลน์ฝากทุกท่านอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาอุดหนุน ทางช่องน้อง พังแป้งร่ำโชคดีมามาวันนี้เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
ไม่ ชื่ออย่างนี้แหละ
ชื่ออย่างนี้เลย
บอก
แต่มันมีคำว่าโชคดีด้วย
เออ
อ๋อพังแป้งร่ำโชคดีนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากมาอุดหนุนได้ช่วงไหน
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงก็เปิดแล้วค่ะ
มา
แนวบนนาก่อน เก็บบนนา
แต่เองไม่เห็นว่านั่นมันมีสองเสาเอง มันหายไปเสาหนึ่ง
เอ้าโอเคเก็บบนไหนจ๊ะไม่บอกอาจจะเกเองไอ้บอก
โอเคครับผม
มันหลุดมันมันเหลือมันหลุดข้างล่างอ่ะแล้วเขาก็เลยพากันงัดออก
อ๋อนึกว่าช้างทำ
อ๋อ
ช้างทำ
มันเล่นด้วย
เออ
มันถู
มันผูแล้วมันเล่นโยกไปโยกมามันก็หัก
โอเคครับผมก็สำหรับทริปนี้ อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe
ค่ะ ช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบกันด้วยนะคะ
เอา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 
โอ้
ถอยถอยจุถอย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 แม่
เพิ่งโอ้สงสัยอยากกินอ้อย
โอ้เรื่องกินเรื่องใหญ่ ก็ฝากแม่แม่มาอุดหนุนทางทางไหนแม่ควาน
ค่ะ ก็ตรงนี้จะมีช้างอยู่สี่เชือกนะคะอ่าเป็นสมาชิกของกวยอาเจียงเรานะคะ แล้วก็จะมีช้างตกงานหนึ่งเชือกนะคะของ
ครับผม
คุณน้าของควานหมายนะคะ แล้วก็เป็นช้างตกงาน ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ช่องกวยอาเจียงนะคะ ก็ฝากทุกท่านไปอุดหนุนนะคะ ได้ที่ช่องแป้งล่ำโชคดี
โชคดีครับความการตา
ค่ะกับ
พังแป้งร่ำโชคดีกับ
กับพังการดาแฟมิลี่ใช่ไหมคะ
การดาแฟมิลี่อืม
อ่าฝากทุกท่านไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ครับผม
ช้างเราจะได้กินอิ่มนะคะ
ครับผมก็
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบ
ครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม